อยู่นี่ รู้ได้ไงว่าจะมาเนี่ย หึ นั่งคอยอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ คนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วมานั่งคอยอะไร หึ ไปไหนกันหมดแล้ว ด่างมานั่งคอยตรงนี้เอง แม่มามืดมืดเนี่ยแม่มามืดมืดเออ แม่มาธุระ แม่มาธุระ ด่างมานั่งคอยอยู่นี่เอง เอาอะ งับมือนะ งับมือนะ ดำไปไหนกัน ไม่ดำไม่มาคอยแม่เลย วันตกดินแล้ว แม่ไปบ้านแล้ว แม่ไปบ้านแล้ว นะมานั่งคอย คอยทุกวันไหมเนี่ย อะ ย่างมาคอยทุกวันไหม ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ให้คนอื่นกินมั่งนะ อ่ะเรื่องใครมันเห่าอ่ะให้คนอื่นกินมั่งลูก ไม่ไปแล้วเนอะ ไม่ไปแล้วไปบ้านแล้ว หมดแล้ว ให้คนอื่นกินมั่ง ให้คนอื่นกินมั่งนะ อืมหอบ ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไปลูกไป เหนื่อย เหนื่อยขนาดนั้นเลย แม่ไปบ้านแล้ว ไปบ้านแล้ว มาคอยได้ทุกวันเลยลงโค้งมาต้องเจอ